เอาละฮะตอนนี้ซันจิก็ต้องมาเจอกับโซโลใช่ไหมคู่นี้อันนี้เป็นโซโลกับซันจิหลัง time skip แล้วด้วยใครจะแข็งแกร่งกว่ากันฮะซึ่งจะน่าจะน่าน่าจะโซโลนะ เอามาตังฝ่ายตังไม่โดนเออเออ อาชูล่าโซโลอู้โซโลไปท่าท่าแยกล่างอาชูล่าเอาดิเอาดิ ไปไหนละ ปัด โอ้ยนั่นโซโล โซโลกูไปนอกโลกเลยอ้าวซันจิมันเตะแรงชิบหายเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับเกม Totally Accurate Battle Simulator กันอีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้เราจะทำการเล่น Vinsmoke ซันจิร่าง Red Suit นั่นเองนะครับผม ก็สำหรับซันจิตัวนี้นะฮะจะเป็น unit สร้างนั่นเองนะฮะซึ่งเขาจะแข็งแกร่ง สมกับที่เป็นตัวละครในอนิเมะวันพีซนะครับผม ก็วันนี้เขาจะไปเจอกับอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ ฮู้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 พวกเราดูมันแต่งตัวดิตลกชะมัดเลย ฮู้แกน่ะเป็นตัวละครจากอนิเมะใช่ไหม น้อยไอ้เจ้านี่มาว่าเราแต่งตัวแปลกๆอย่างนั้นเหรอ แต่งตัวแปลกๆแบบแกนี่ต้องเป็นตัวละครอนิเมะแน่ๆเลยดูสิพวกเรามันแต่งตัวแปลกชะมัดเลยฮ่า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 ใช่ใช่ฮ่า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  เอาละพวกเราตืบมัน เอาละครับเมื่อซันจิโดนเหยียดหยามแต่งตัวประหลาดขนาดนี้เขาจะทนได้หรือไม่และเขาทำอะไรได้เราไปดูกันเลยดีกว่าฮะ ยอ บอกอาจบอกว่าฉันนี่เดินชมจันทร์เดินชมจันทร์เอาดิ เดวิลจัม เอาดิเออแมมมอสปิวอ่ะเอาดิเอาดิ เอาไปไหนแล้วไปไหนแล้วซันจิหาย อยู่นี่นะว่าฉันแต่งตัวประหลาดอย่างนั้นเหรอ เอาเอาเอาไงเอาไงเอ้ยกูหลบได้อ้า โอ้ย ขาปิวท่านผู้ชมโคตรแรงแต่ทีช้างปิวอ่ะเอาดิแมมมอสเอาแมมแมมมอส ไปเตะโอ้ บอกว่าฉันแต่งตัวประหลาดอย่างนั้นเหรอบางอันคนเลาะกันอย่างนี้ ฉันไม่ได้อยากแต่งชุดอย่างนี้นักหรอก เฮ้ยพวกเราชิบหายแล้วมันเป็นตัวละครอนิเมะจริงๆด้วย มันแข็งแกร่งจริงๆ ไอ้เจ้าหวนคืนสู่วานอนไอ้เจ้าเผ่าบ้านั่นไปว่ามันแบบนี้มันกำลังโกรธแน่ๆเลยอืมแต่ก็ไม่เป็นไร เรามีท่าไม้ตายรับอยู่เราได้ไปจ้างทหารรับจ้างมาแล้ว นี่ นี่ตัวละครนี้นะฮะ มีชื่อว่า Body Mass Master Sword นั่นเองนะฮะ เป็นตัวละครสร้างเหมือนกัน ซึ่งก็เป็นตัวละครจาก น้องคนหนึ่งในช่องนะฮะ ที่ขอให้ผมสร้างตัวละครให้กับเขานั่นเอง ก็ ถ้าอยากให้ผมสร้างตัวละครอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะฮะ ว่า พี่สร้างตัวละครผมหน่อย เอาพลังประมาณนี้ประมาณนี้ก็ถ้าไม่เวอร์เกินไปพี่ก็จะสร้างให้นะฮะ ก็โอเคสำหรับคนนี้น้องคนนี้นะฮะมาเป็นทหารรับจ้างให้กับพระราชานั่นเอง เป็นซามูไรพเนจรอ่านักดาบพเนจรที่พระราชาจ้างมาคุ้มกันเขา น้องคนนี้จะสามารถคุ้มกันพระราชาได้หรือเปล่า ไปดูกันครับ มา แล้วซันจิพุ่งเข้าไป ซันจิพุ่งเข้าไปแล้ว ชึบชึบ โอ้โหทุบ กระทืบคาทับเขาทีเดียวปิวเลยฮะเอาแล้วเอาแล้วเดินชมจันทร์เออกระทืบไอโอ้ยคิง อะ คิงหาย โอ้ The King ท่านคิงมันเตะแรงมากท่านผู้ชม ซันจิ แล้วเอาแล้วเอาแล้วเอา Master Sword ยังอยู่นะฮะ Master Sword ยังอยู่ Master Sword Master Sword แล้วซันจิซันจิ Master Sword หลบได้เอาดิผมเป็นนักดาบที่จ้างมาแข็งแกร่ง เขาไม่ตายแข็งแกร่งสมเป็นนักดาบที่จ้างมาเขาหลบได้หลบได้หลบไปไกลโดนมาเตะมาโดนไหมเนี่ยโอ้ซันจิเตะโดนแล้วไม่เขาไม่ตายเออโดยทียังไม่ตายสมเป็นนักดาบที่จ้างมาแข็งแกร่งไม่ตายง่ายๆหรอกไอ้สปาร์ตัน ไอ้เรียวไดรัสรอดไปได้ไงเนี่ย เรียวไดรัสมึงรอดไปได้ไงมึงไม่ได้เก่งกว่าชาวบ้านเขาเลยนะเอาแล้วตายตายตายเอาเออเออปัดเออ จะตายไหม ลองเลือดเสือเท่าไหร่ลองลดลดไปจะครึ่งแล้วนะฮะซันจิซันจิแทบไม่ลดเลยโอ้ชิบหายแล้วพลังเยอะเกิน ซันจิพลังเยอะมากฮะก็เป็นตัวละครอนิเมะนะ แต่การสู้นี้จะจบหรือเปล่าฮะผู้ชมว่า โอ้เตะเข้าไปปิว เตะอีกที ซันจิ เออน้องเขาหลบได้น้องเขาหลบได้เอาดิเอาดิเอาดิ
A few moments later.
มาเตอร์ซอยบอกกูคุมกันพระราชาไม่ได้ไม่เป็นไร อ่ะ หายไปไหนแล้ว เอ๊ะ จมดินอ่ะ โอ้ยจมดินจริงๆด้วยท่านผู้ชม เออเอาเกิดใหม่เกิดใหม่กูเกิดใหม่ได้แต่ก็อยู่ใต้น้ำอยู่แล้วก็ตายอยู่ดีไม่ เอออ่ะอือคือไอ้แห่ โอ้ จอผมเอียงเลยท่านผู้ชม โอ้ยจอเอียง จอเอียง อาย เฮ้ยได้ข่าวว่ามันเป็นโจรสลัดเหมือนกับเรามันจะไปเก่งอะไรนักหนาวะฮะพวกเราก็เป็นโจรสลัดเหมือนกันเอาละครับไพเรตควีนกับกัปตันมาแล้วเป็นโจรสลัดเหมือนกันด้วยทั้งสองฝั่งทั้งสองฝั่งก็เป็นโจรสลัดเหมือนกันแต่ซันจิเป็นตัวละครอนิเมะนะเฟ้ยผู้ใดสู้ไม่ได้หรอกเอาแล้ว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 เอาไงซันจิซันจิ ซันจิบอกกูตัวละครอนิเมะนะเว้ยหมัดเดียวมันก็ตายแล้วเตะทีเดียวไม่ดิต้องเตะเออซันจิต้องเตะ เตะทีเดียวก็ตายแล้วมาดิเออทุบเออโอ้ ควีนหาย โอ้ย อันนี้แบบซันจิบอกเตะเข้าไปที่ซี่โครงโอ้ควีนอยู่นี่ ควีนโดนเตะตอนไหนผมไม่เห็นเลย ซันจิแบบหมุนตัวมาหมุนตัวมาเตะเข้าไปที่ซี่โครงกัปตันนะฮะกัปตันถึงกับตายโอ้ย มันเตะแรงจริงว่ะท่านผู้ชมกัปตันหายเลยอ่ะ โอ้ยเตะซ้ำอีกก็ตายแล้วใจเย็น เฮ้ยไอ้เจ้าตัวละครอนิเมะมาทำอะไรที่นี่นี่มันเกมแท็บนะเว้ยกลับไปที่ของเจ้าซะเอาจริงกูกลัวนะฮะจริงๆกูไม่อยากสู้กับมึงงั้นกลับไปดีดีเถอะ อย่าให้พวกเราลงไม้ลงมือเลยจริงๆกูกลัวนะฮะอย่าให้พวกเราลงไม้ลงมือเลยรีบกลับไปซะโอ้โห พ่อครับ เอือไปแล้ว ไม่กลับไปดีๆเธอขอร้องละกูขอร้องอย่าทำกูกูเลยอ่า โอ้อ่ะเอือโอ้ย เอาละแปลงร่างแปลงร่างอยู่เวลาก็ทำอะไรไม่ได้นะ แม้แต่ตัวหยุดเวลาก็หยุดซันจิไม่อยู่ อยู่เวลาของแกมันกระจอก ที่นี่มันเกมแท็บใช่ไหมพวกแกนี่มันกระจอกจริงๆต้องเจอฉันอุ้ย เออก็ใช้ได้อยู่นี่อู้ใช้ได้ใช้ได้แต่แม่งเวว ดูความว่าอันไกลโพ้นไปแล้ว เออปีศาจอะปีศาจปีศาจเตะดีเตะเข้าไปเตะเข้าหน้า เตะเข้าไป เอาดิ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 เออเข้าไปที่หน้าโอ้ผมสะใจว่ะ เตะซันจิโคตรสะใจ อะ เอ้า แล้วลงดินไปทำไมล่ะน่ะ เจอเจอกับรถถังสิบคันเลยสิ รถถังกันยิงโดนไหมฮะ ซันจิเขาบินอยู่นี่เดินชมจันทร์หลบ เดินชมจันทร์หลบอะชั่วเดินชมจันทร์เดินชมจันทร์ ปึ๊บหลบเตะเออซันจิเวลาเขาเตะจะมีลูกไฟออกมานะเท้าเป็นไฟเตะ เตะหมุนตัวตีลังกาเดวิลจัม เออเข้าไปว้าก็โดนเตะโอ้ย อ้าอ้าอ้าโอ้โหยังเร็ว พอเป้าใหญ่แล้วมันโดนเตะไวมากเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวดูจะเฮ้ยดูผู้ตัวใจแอนดีกว่าไปดูผู้ใจแอนกันดีกว่าฮะ มาผมจัดมาโหดๆเลย ไอ้ใจแอนเอ้ยไม่ใช่สมุไรใจแอนกับทีใจแอนนะฮะกี่ตัวไม่รู้แต่เยอะเยอะเหมือนกันเอาดิซันจิทำยังไงซันจิ อู้ไม่ตายทีเดียวไม่ตายอุ้ยน้องซันจิมันเร็วมากเลยมันไปนี่ละ ทีเดียวไม่ตายทีเดียวไม่ตายแต่ผมว่าถ้าตายทีก็ปิวอ่ะเอาดีเอาดีเออโอ้ ตีลังกาเออ ไปไหนละ อยู่แวบอยู่นี่นะฮะเตะเข้าไปไม่ตายเหรอหลบได้หลบได้เตะเข้าไปโอ้ หลบหลบหลบชวบปัง ปังเอาดิเอาดิเตะทีโคตรสะใจเตะทีโคตรสะใจอะไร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 เออเออ เออซันจิซันจิวิสโมซันจิ โคตรแข็งแกร่งนะฮะ อ๋อซันจิปะทะซันจินะฮะซันจิแบบใส่ red suit กับซันจิแบบไม่ใส่ใครจะชนะฮะ ศึกนี้ยาวนานแน่นอนเป็นตัวชั้นอีกคนหนึ่ง ฮึบซันจิใส่ red suit กับไม่ใส่แต่ผมว่ามันสู้กันนานแน่เลยว่ะโอ้เตะเข้าไปเอาดิเอาดิเอาดิซันจิแบบใส่ red suit กับซันจิแบบไม่ใส่อะโชโชอะโช โช อะ จมดิน <laughs> เฮ้ยแต่ก็สมควรนะฮะซันจิแบบไม่ใส่ red suit ต้องอ่อนกว่าซันจิตอนใส่ red suit อยู่แล้วใช่ไหม ใช่นะครับผม ตัวละครอนิเมะต้องเจอกับตัวละครอนิเมะสิวะ ข้าไททันเอเลนจะกำจัดแกเองตัวละครอนิเมะต้องเจอกับอนิเมะสิใช่ไหมเอาแล้วตอนนี้ตัวละครอนิเมะปะทะกันนะฮะไททันเอเลนปะทะซันจิสายเตะต่อยปะทะกัน เตะซันจิบอกเตะโอ้แต่ถือว่าเอเลนแพ้ว่ะผมว่าเอเลนแพ้ว่ะตีไม่โดน ผมว่าเอเลนแพ้ว่ะตีไม่โดนแน่ๆเลยซันจิมันมันหลบอ่ะเนี่ยเอเลนมันตีไม่โดนเลยเว้ย ซันจิก็เตะโดนเรื่อยๆ เอาดิเอาดิซันจิซันจิเตะโดนซันจิเออลูกเตะโอ้โหซันจิมันแบบม้วนตัวไปรอบตัวพันเกี่ยวเลี้ยวรถ เชื้อเชื้อเตะแล้วก็หลบเตะแล้วก็หลบโคตรเท่เอาดิซันจิบอกเตะแล้วก็หลบนี่เตะแล้วก็หลบเตะหลบเอาดิเอาดิเอเลนเอเลนเอเลนบอกกูตายแน่ๆเลยกูตายแน่ๆเลยกูตายแน่ๆเอเลนเอเลน เอเลนทำอะไรเร็วๆ โอ้โอ้เอาละใครใครตะโกนเอเลนตะโกนเอเลนตะโกนจะตายยังเอเลนเอเลนไปครึ่งหลอดแล้วจังหวะนี้ผมว่าผมว่าเอเลนตายเนี่ยซันจิลดนิดเดียวเองกระจึงดึงต่อยไม่โดน <laughs> เอเลนต่อยเขาไม่โดนถ้าโดนผมว่าซันจิก็เจ็บอยู่ เอเลนมันต่อยไม่โดนนะผู้ชมเออเออเออเอาดิเอาเร็วเร็วเอาโกรธแล้วไททันเอเลนโกรธเอเลนโกรธแล้ว เอเลนโกรธโกรธมากกูเจ็บกูเจ็บแล้วนะเว้ย เพลงเพลงเพลงแต่ท่านมันร้องยังไงนะ รู้เร็วๆได้ชื่อก็คือได้ก็ก็อยากจีได้เออที่จีโมคงได้ได้ ไอ้ไอ้อู้อู้ตะเตะหลบโยกหลบโยกหลบโคตรเท่หมายถึงหมายถึงหมายถึงซันจิโคตรเท่คือซันจิมันแบบเข้าออกอู้ คือซันจิแบบเข้าออกเข้าออกอ่ะท่านผู้ชมแบบ เข้าไปเตะแล้วก็ โดดหลบออกแล้วเข้าไปเตะแล้วก็โดดหลบออกโคตรเท่ เอเลนสู้ไม่ได้นะเอเลนนี่ถ้าเราดูมาตลอดจะเห็นว่าเอเลนมันไม่แพ้ใครเลยนะท่านผู้ชมใช่ไหม มันจะแพ้อยู่คนเดียวมันจะแพ้แค่ไซตามะถ้าที่ผมเคยเล่นท่านผู้ชมเห็น ที่ผมเคยเล่นท่านผู้ชมเห็นเอเลนมันจะแพ้แค่ไซตามะคนเดียวแต่อันนี้มันแพ้ครั้งแรกนะฮะที่ไม่ใช่ไซตามะ เมื่อกี้แกบังอาจทำร้ายเอเลนมิคาสะโกรธแล้วนะฮะตอนนี้มิคาสะกับรีไวกำลังมาช่วยเอเลน แต่ผมว่า ตายวะ <laughs> หมายถึงหมายถึงมิคาสะไอ้รีไวอะตายแน่ๆเลยวะ อะไรซันจิเร็วทั้งคู่ทั้งทั้งสองฝั่งต่างเร็วนะฮะ ว้ามิคาสะโดนเตะไปแล้วตอนไหนผมก็ไม่เห็นว่ะ เหลือมิเหลือเหลือรีไวรีไวรีไว รีไว รีไวตายแน่ <laughs> มิคาสะไปแล้วอ้า ไม่ทันได้โกรธเลยท่านผู้ชม หายไปเลยหายไปแล้วปิว คือรีไวกำลังกำลังโกรธเลยนะเมื่อกี้เห็นปะแบบกำลังมีออร่าแดงรอบตัวแต่โกรธไม่ทันตายก่อน เออซันจิมันโหดเกินอ่ะ มาฉันจะกู้ศักดิ์ศรีของตัวละครเกม TABS เองซุปเปอร์นักมวยไปเลยสิบตัวผมว่าซุปเปอร์นักมวยมีสิทธิ์ชนะอยู่ ซุป เออกูไม่เจ็บโหไม่เจ็บอะไรอะเกือบตายแล้วชิบหาย กูไม่เจ็บ กูไม่เจ็บกูลุกได้แต่กูแค่เกือบตายแค่นั้นเอง อ้ากูตายตายแล้วหนึ่งตัวนี้นะฮะซุปเปอร์นักมวยตายแล้วหนึ่งต่อยเขาไม่โดนอ่ะต่อยเขาไม่ได้ ต่อยซันจิต่อยซันจิไม่ได้นะ ซันจิมันบินอ่ะซันจิมันมันมันไปชมจันทร์อยู่อ่ะอ้า อู้ ไปไปไกลเลยเอาแล้วเหลือกูคนเดียวกูคือวันพันแมนกูคือไซตามะกูจะฆ่าแก ชั่ว ฉันคือไซตามะฉันคือไซตามะอ้า อ้า อ้า ไซตามะ ไปไหนแล้ววะ ปิวหายไปเลยคนนี้ หายไปเลยหาไม่เจอ มันมาตอนกระเด็นทางนี้นะผมว่า ท่านผู้ชมคิดว่าซันจิจะสามารถสู้กับดาร์คพีเซนได้หรือเปล่าฮะผมว่าสู้ได้นะดาร์คพีเซนมันถึกมากแล้วมันก็ซันจิน่าจะเข้าไปใกล้ตัวไม่ได้นะเรามาดูกันดีกว่าครับ ไป เยอะซันจิดูซันจิซันจิโดนโดนเบียดออกเออกระแทก เออ เจ็บปะไม่เจ็บ ท่านผู้ชมจะนับว่าดาร์คพีเซนมันชนะไหมอ่ะมันมันคาจมดินอ่ะซันจิเจ็บปะผมไม่รู้อ่ะ เจ็บอยู่ซันจิเจ็บเออ Dark Presence สามารถต่อกรได้คือซันจิมันก็เจ็บนะ โอ้ยจอสั่น เนี่ยซันจิไปครึ่งหลอดแล้วท่านผู้ชม Dark Presence ก็เจ็บอยู่ ไอ้หลักขอทานขอทานก็เจ็บอยู่ท่านผู้ชมแต่แค่ซันจิเจ็บกว่า เอาดิเอาดิเอาดิเอาเอาดิเอาดิเออเออซันจิ ซันจิ ซันจิอย่าแพ้เขา เป็นตัวละครอนิเมะนะเว้ยไปแพ้เขาหรอกใช่ไหมซันจิ เอาเอาโอ้ Dark Presence เจ็บ Dark Presence ไม่ค่อยไม่ค่อยเจ็บแล้วซันจิจะตายแล้วท่านผู้ชม ซันจิ วิสโมกซันจิเดสูตรก็เอาไม่อยู่โอ้ไม่ไหว Dark Presence มันโหดเกิน <laughs> ถ้างั้นผมว่าซุปเปอร์ชาวนาก็น่าจะสามารถเอาชนะซันจิได้นะ ใช่ไหม เราซันจิบอกหลบได้โอ้ย โอ้โห ไวจริง ไอ้สองตัวนี้พลังมันสูงเกินไปอยู่แล้วนะฮะก็พอจะผมพอจะรู้ผลอยู่แล้วแหละว่าไอ้สองตัวนี้พลังมันสูงเกิน เจอกับโจทาโร่หน่อยเป็นไง ไอ้สตาร์แพทินัม เจ็บปะ ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ เอาแล้วซันจิมันเตรียมสวนมันคืนแน่โจทาโร่โอ้ย หน้าทิ่มเลย ใส่เขาไม่ตายเดี๋ยวเขาสวนทีเดียวตายเลย ทั้งสตาร์แพทินัมทั้งโจทาโร่เลย เอาแล้วจังหวะนี้นะฮะเมื่อโจทาโร่ตายไปเดียวจึงมาแก้แค้น ซึ่งความจริงมันไม่ควรแก้แค้นหรอกมันควรจะดีใจด้วยที่ฆ่าให้ เจ็บปะอุ้ยซันจิ ไม่ใครชนะเดี๋ยว อ้าวดีโอตาย ผมนึกว่าซันจิจะตายนะซันจิมันเลือดลดไปเยอะแล้วท่านผู้ชมเห็นไหมไปดู ลดลดลดเยอะอยู่ คือซันจิเลือดสามแสนนะท่านผู้ชมซันจิเลือดสามแสนถือว่าลดเยอะเอาเรื่องมาดูใหม่ สาวาบูโด โอ้ยตัวเบี้ยวเลย อะ เหมือนว่าดีโอจะใช้ร่าง Stand พุ่งเข้าไปแล้วเมื่อ Stand ตายดีโอตายด้วยฮะ เนี่ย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 แล้วเหมือนกับ Stand พุ่งเข้าไปโดนซันจิเตะนั่นไง Stand พุ่งเข้าไปโดนซันจิเตะครับท่านผู้ชมดีโอเลยตายด้วยเลย ก็ถ้าใครดูโจโจทาโร่หรือว่าใครดูโจโจ้นะฮะจะรู้ว่าถ้า Stand ตาย ผู้ใช้ Stand ก็จะตายเช่นกันเพราะงั้นไม่แปลกฮะ ผมว่าถ้าไม่ใช่ตัวละครพิเศษหรือตัวละครที่แบบมีพลังสูงๆมากๆถ้าเป็นตัวละครลับทั่วไปผมว่าเอาซันจิไม่ลงว่ะ เนี่ยผมเรียกมาเลยตัวละครที่ผมเคยเล่นไปแทบจะทั้งหมดแหละ มีแอเรียสซึ่งยังไม่เล่นเทพลา อัมมี่เออแล้วก็สวนแมงปองแล้วก็คิโอพัตตาผมว่าเอาซันจิไม่ลงว่ะ ไปไหนแล้วซันจิใช่ซันจิไหมอพอลโลดีกว่าอพอลโลปิวไปแล้วโดนเตะ แล้วซันจิไปไหนแล้วซันจิ ข้าคือเทพสงคราม เอเลียส โอ้ เอเลียสโดนเตะปิว เอเลียสโดนเตะปิว เอาแล้ว จิโดดเข้าไป พุ่งเข้าไปยังไม่หยุดยั้งเดบรูซจัมเบอร์ อ่ะ อ่ะกูยังไม่ทันได้ไล่พลังเลยกูตายแล้ว แล้วเทพลาเกิดใหม่เทพลาบอกกูเป็นอมตะกูมีพลังชีวิตพระราชินีเสกพลังเร็วทันจิลดไหมไม่ลดแทบไม่ลดเลย เดี๋ยวนะเอาใหม่ดิไปไหนอะทันจิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเตะเขาอย่าเพิ่งเตะเขาใจเย็นโอ้เลือดแทบไม่ลดเลยท่านผู้ชม อย่าเพิ่งเตะเขาเออเอาเอาเอาไง เอาแล้วเรลาตายแล้วโอ้ยเดคิงก็ตายท่านราชินีท่านราชินีซันจิไม่เตะผู้หญิงใช่ไหมซันจิมึงไม่เตะผู้หญิงดิซันจิมึงไม่ทำผู้หญิงไม่ใช่เหรอซันจิอ่ะ อ่ะ ซันจิปกติไม่เตะผู้หญิงนะฮะแต่เมื่ออยู่ในเกม Totally Accurate Battle Simulator เตะไม่ยั้งเลยฮะ เตะไม่ยั้งเลยฮะ อ่าต้องมาเจอกับโอดีและทอสองพ่อลูกต้องมาร่วมมือกันเพื่อล้มตัวละคร เอาโอดินไม่ตายเพื่อล้มตัวละครอนิเมะตัวนี้โอดินตัวทีหนึ่งไม่ตายนะโอ้โหไม่ตายหาอะไรเกือบตายแล้วโอดินจะตายแล้วคนแรงเลย โอ้ โอดินเรียกกูเลมออกมานะฮะซึ่งผมงงเหมือนกันว่าโอดินมันเรียกกูเลมได้ยังไงวะอ้าวโอดินตายแล้ว เอามามามาโอ้เตะเข้าไปทอไม่ตายครับ ออกไม่ตายเตี่ยมึงเด้กูตายแล้ว เดี๋ยวใครฮะ เดี๋ยวใครวะ เดี๋ยว เออ เดี๋ยวใครวะ ตายหมดแล้วนี่ โอดินก็ตายแล้วนี่โอดินไปไหน โอดินจมดินเหรอไม่ผมว่าโอดินตายแล้ว โอ้ยนั่นไงโอดิน <laughs> โอดินบอก อู้ หน้ากูทิ่มดินเลย มาเจอกับตัวละครอนิเมะเหมือนกัน เจนอสนั่นเองมา เจนอสพุ่งไปแล้วถ้าอาจารย์ดูผมไว้นะฮะอาจารย์ไซตามะ ชุบซันจิหลบได้เจนอสบอกพุ่งกลับมาหลบอะไรพุ่งกลับได้เว้ยเอาดิ โอ้ยหน้าทิ่มเจนอสตายยัง เดี๋ยวนะเจนอสตายแล้วเหรอ เอาเวรกรรมเจนอสกูตาย แม่มันบอกซันจิมันจะตีแรงมันก็แรงนะเจนอสเลือดห้าหมื่นเลยนะฮะ อะไรวะน่ะ คือเจนอสเลือดห้าหมื่นนะฮะไม่น่าจะตายง่ายๆนะ เอาเดี๋ยวเอาดิเอาดิเอาดิศึกล้างตาตายที่สามคราวนี้เจนอสชนะ ไหนละไปไหนละไปไหนไปไหนตอนนี้เจนอสชนะอุ้ยถือว่าหนึ่งหนึ่งแล้วกัน มา อาสุดท้าย ชุบ ชุบ เดี๋ยววิวจัม มองเร็วมองเร็วเกินมองแทบไม่ทันเลย เจนอสไปไหนแล้วบินกลับมาแล้วบินกลับมาแล้วเอาแล้วเจนอสบินกลับมาแล้วซันจิ เดี๋ยวนะใช่เจนอสปะ อ๋อมันคือไอพ่นที่อยู่บนหลังเจนอส แล้วเจนอสไปไหนวะ เจนอสกูหาย โอ้ยดูไม่รู้เรื่อง เลวิตอรี่นะฮะรู้สึกว่าซันจิเป็นฝ่ายชนะ ผมต้องไป buff เจนอสเพิ่มหน่อยแล้วเพราะว่าผมว่าเจนอสมันควรจะเก่งกว่าซันจินะ ใช่ไหมท่านผู้ชมรู้สึกว่าเจนอสมันควรที่จะเก่งกว่าซันจิ เพราะว่ามัน One Punch Man เลยนะเว้ย เอาละฮะตอนนี้ซันจิก็ต้องมาเจอกับโซโลใช่ไหมคู่นี้อันนี้เป็นโซโลกับซันจิหลัง time skip แล้วด้วยใครจะแข็งแกร่งกว่ากันฮะซึ่งจะน่าจะน่าจะโซโลนะ เอามาตังฝ่ายตังไม่โดนเออเออ อาชูล่าโซโลอู้โซโลไปท่าท่าแยกล่างอาชูล่าเอาดิเอาดิ ไปไหนแล้ว ปัด โอ้ยโซโล โซโลกูไปนอกโลกเลยอ้าวซันจิมันเตะแรงชิบหายเลย ไอ้ ผม ขำว่ะ เอาใหม่นะฮะเอาใหม่ผมไม่เอาใหม่ เมื่อกี้มันออกนอก map ไปเลย มามา ไอ้เจ้าเรียกดาวไอ้เจ้าหัวมอส แก อย่ามาหือนะเว้ยนี่อาชูล่าอาชูล่าอาชูล่าเจอท่าอาชูล่าอาชูล่าของโซโลอาชูล่าฮือเอาดิต่างฝ่ายต่างแข็งแกร่งอ่ะอือเชื่อเฮ้อโซโลโซโลบอกมีเดี๋ยวเจอวิชาท่าอาชูล่าของฉันหน่อย เดี๋ยวเออต่างฝ่ายต่างโอ้ย โซโลกู ตกใต้ดิน ซันจิก็เจ็บนะสูสีจริงๆนะ สังเกตว่าเลือดทั้งคู่ลดแทบจะพอๆกันนะฮะโซโลตอนนี้น่าจะลดเยอะกว่าเพราะว่าตกไปใต้ดินนะ ถ้าสู้จริงๆนี่สูสีจริงๆนะ ผมบอกเลย ผมปรับมาให้พลังมันค่อนข้างจะ balance กันฮะสองคนนี้ก็นะในอนิเมะเป็นคู่กัดกันอีกแต่ประหลาดท่านผู้ชม โซโลกูปิวอีกแล้วซันจิมันเตะแรงเหลือเกิน เฮ้ยผมว่าไม่มีทางจบแบบ ใครสักคนตายแน่ๆเลยว่ะ เออผมว่าไม่ไม่จบแบบใครสักคนตายแน่ๆเลยแบบนี้ เฮ้ยผมว่าไม่น่าจบแบบใครสักคนตายแน่ๆเลยว่ะซันจิมันเตะปิวออกนอกแบบตลอดเลย เอาแบบขอตัวสุดท้ายเร็วสู้ให้มันรู้ผลแพ้ชนะหน่อยอันนี้งงเลยซันจิ เดี๋ยวขอให้แบบรู้ผลแพ้ชนะไปเลยได้ไหมแบบตายสักคนหนึ่งอ่ะไม่เอาตกอ่ะ โอ้ย โอ้ยไปไหนอีกแล้ว เอาตกน้ำอีกแล้ว เฮ้ยตนตรง มึงฆ่ากันทีเถอะมึงอย่าให้มันตกไปเลย พอเลยพอเลยพอเลยพอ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 เปลี่ยนตัวดีกว่าไป โอ้ยซุปเปอร์มาร์เก็ตมันอยู่ที่ไหนกันนะโอ้เนี่ยมันไอ้เจ้า หัวทองตรงนั้นแต่งตัวแปลกๆตรงนั้นนี่ ใช่ไหมที่เจนอสพูดถึงได้ข่าวว่าแกสามารถชนะเจนอสได้นี่ นายได้เก่งเอาเรื่องเลยนะถือว่าชนะเจนอสได้เฮ้ย อย่างไอ้โล้นอย่างแกนี่มีมีหน้ามาว่าคนอื่นแต่งตัวประหลาดอีกเหรอแกก็แต่งตัวประหลาดพอๆกันนั่นแหละแค่ของฉันมันสีดำแค่นั้นเองของแกมันสีเหลือง อ๋อเหรอแต่งตัวประหลาดเหมือนกันเหรออืมก็อาจจะใช่ เอาเป็นว่าเรามาสู้กันดีกว่า เอาละก็จบกันไปฮะสำหรับคลิปนี้จบกันไปกับ ซันจิปะทะไซตามะ โอ้ไปแล้ว คือเลือดพันซันจิบอก บางทีก็แรงเกินนะพี่ ไซตามะเลือด ไซตามะ ซันจิเลือดสามแสนเลยนะบางทีก็แรงไปนะ อีกที ซันจิหลบเร็วหลบเถอะหลบอ้า ซันจิหลบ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 อ้าอย่างเงี้ย ผมจะให้มันหลบเว้ยเออหลบได้แล้วโอเคผมอยากเห็นมันสู้กันไม่อยากเห็นซันจิโดนวันซีเรียสพันทีเดียวตาย มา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  โอเดะอ่าซันจิบอกกูสู้ไม่ได้เลยวะ เพื่อ อู้ก็สมกับที่สู้เจนอได้นะถือว่าแข็งแกร่งเอาเรื่องสามารถทนหมัดของฉันได้พอสมควรเลยหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อีกทีติดใจว่ะติดลมว่ะยังไม่อยากเลิกเลยท่านผู้ชม ยังไม่อยากเลิกอ่ะผมชอบเล่นให้ท่านผู้ชมดูผมชอบเล่นเองด้วยแหละสนุกผมสนุก ไปซีเรียสพัน เอ้าคราวนี้สจิไม่ตายเว้ยสจิพุ่งเข้ามาเตะเข้าไปหนึ่งที ทำไมร่างกายมันแข็งขนาดนี้โอ้ขาฉัน นี่ขนาดฉันเสริมฮาคิในการเตะแล้วนะเนี่ย ร่างมันแข็งมากว้าย อ้าสจิสู้ไม่ได้ อือคือ โอเคฮะก็จบกันไปโอเคฮะก็จบไปจริงกันสำหรับคลิปนี้นะฮะจบกันไปกับธานอสสุดท้ายกันละกัน ซึ่งสามารถดีดนิ้วได้มี Infinity Gauntlet ครบ อ้า กูโม้ให้มึงซะเยอะเลยมึงตายไวเกิน ก็ skill มันเยอะนะฮะแต่มันไม่ได้ถึกมากอะไรเป็นพิเศษขนาดนั้น โอเคก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะฮะก็หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้กันด้วยนะ โอเคพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรรอลุ้นกันได้เลยนะฮะหรือว่าผมจะเล่นเกมอะไรผมสนใจจะเล่นเกม เอ อาร์ บี เอส อยู่เหมือนกันนะ หากใครอยากดูก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะว่าอยากดูเกมอะไรอยากดูตัวอะไรอยากให้ผมสร้างหรือว่าเล่นคอนเทนต์ แคมเปญหรืออะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า
Här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och.